สวัสดีครับผมพิรชัชนะครับ จากพิรชัชศักยบุตร Channel นะครับ
Okay. Yeah.
วันนี้ เป็นวันหยุดนะครับ ดูเสื้อเป็นหลักนะสีแดงนะครับ บรรยากาศนะครับ จะมาดูนะครับผมกำลังจะทานข้าวเที่ยงนะครับ กำลังจะทานข้าวเที่ยงนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ นี่เลยครับของโปรดนะครับของโปรดนะ พริกนี้อร่อยมากนะครับ นะ ลูกข้าวเหนียวครับลูกข้าวเหนียว
อืม
<laughs> สองห่อก็ถือว่าแน่นท้องแล้วนะ ส่วนทานกับอะไรเอ่ยวันนี้นะครับ มีไก่ย่างนะครับ แล้วก็มีปลาดุกใหญ่มากนะครับปลาดุกใหญ่มากนะครับ นะ นะครับ นะครับ คุยด้วย นะครับแล้วก็ ทานไปด้วยเนาะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศนะครับนะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องเปลืองช้อนนะ บีบครับบีบ นี่แหละครับนะ ถ้าใช้มือก็ต้องล้างเรียบร้อยนะครับต้องล้างเรียบร้อยนะครับ จิ้มน้ำพริกนะครับ นะจิ้มแบบนี้นะฮะจิ้มแบบนี้นะฮะ อร่อยครับอร่อย เนี่ยบางทีแค่น้ำพริกกับผัก นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวก็เรียบร้อยแล้วครับ1วันนะ ปลาดุกเป็นไงบ้างปลาดุก นะครับ
No.
ปลาดุกนะฮะ เนื้อหอม หอมมากนะครับ อ่ะลูกสาวนะครับลูกสาวนะ <laughs> ตัวปวดนะ ไม่กล้าออกกล้องนะไม่กล้าออกกล้อง นะครับ
อ๋อ
อร่อยครับอร่อย
อืม
วันนี้มีประเด็นอะไรบ้างครับตอนนี้ก็เรียกว่า เรื่องคดีน้องชมพู่ คดีก็กำลังรอ เพราะว่ามีการทำให้เป็นไปตามกฎหมายหรือระเบียบของกฎหมายนะครับก็คือ ต้องทำคดี หรือ ผู้มีอำนาจสูงสุดใน เกี่ยวกับตำรวจนะครับทางพนักงานสอบสวน สอบสวนนะครับ นะก็ต้องทำสำนวนขึ้นไปนะครับ ให้กับท่านอัยการ นะบางท่านก็คิดว่าเฮ้ยมัน หรือมันจะแขวนนะครับนะหรือจะแขวนแล้วนะครับ ถ้าจะแขวนนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับ แต่ด้วยปฏิกิริยาและก็อาการ นะของท่านผบ.ตร.ของผมเนี่ยนะ ท่านยังไม่ยอมนะท่านยังไม่ยอม อยู่ที่เรื่องที่แทงขึ้นไปนะในสำนวนนั่นเองนะครับว่า จะมีผลอย่างไรนะครับจะมีผลอย่างไรนะครับ นะอาจจะ เสนอไปตามระเบียบเพื่อทราบก็ได้นะครับ อาจจะมีความหวังอยู่ก็ได้นะครับ ยิ่ง ล่าสุด มีบุคคลออกมาพูดนะครับ มีบุคคลออกมาพูดว่า ปัญหาทั้งหมดเนี่ยที่เขาแบกรับอยู่เนี่ยนะครับเขาพูดไม่ได้ เรียกว่าถ้าเขาพูดไปใครจะรับผิดชอบนะครับ มันมีอันตรายถึงกับชีวิต บอกขนาดนี้เลยนะเรียกว่าอึดอัดมากนะครับ คนยิ่งเก็บเรื่องแบบนี้อยู่นะอยู่ยากครับ เหมือนจะปิดตัวเหมือนจะอะไรก็แล้วแต่เหมือนจะเข้าไปอยู่ในถ้ำก็แล้วแต่ครับยังไงเสีย การรู้คือการ มีส่วนร่วม การรู้เหมือนการมีส่วนร่วม อันนี้สำคัญนะครับ นะดังนั้นการรู้เหมือนการมีส่วนร่วมเนี่ย มันทำให้เขาอึดอัด อึดอัดต้องอยากระบายฮะ ถ้าบุคคลนั้นมาพูดว่า ความจริงบางอย่างเนี่ยนะครับถ้าเขาพูดไปเนี่ย มันจะเป็นอันตราย บางคนก็ไม่อยากให้ ถ่ายรถบ้างนะครับ มันเห็นว่ามีการหวาดระแวงไปในวงกว้าง ในปีที่2เนี่ยนะครับ ดังนั้นมันทำให้ ทุกอย่างมันเริ่ม ทุกฝั่งทุกฝ่ายนะครับเริ่มมองเห็นนะครับว่าปัญหาเรื่องนี้ มันเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลจะพูดอย่างนี้ไม่ผิดแล้วครับ คนที่จะมีบันดาล โทสะจนถึงขั้น ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย ไม่ว่าจะอันตรายขนาดไหนนะฮะ ทางร่างกายหรือ ถึงแก่ความตายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้คนคนนั้นน่ะ กลัวเกรงกลัวอันตรายที่จะพูดเรื่องจริงเรื่องนี้เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ แค่นี้ก็ให้เห็นแล้วว่า บุคคลที่ถูกกล่าวหามา1 ปี คงไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร เขาทุกข์ทรมานมา1 ปี เพราะคุณพากันหลิ่วตา เพราะกลัว แล้วมองข้างหนึ่ง เห็นบุคคลที่เขาไม่ผิด เห็นบุคคลที่เขาไม่มีความผิดเขามีครอบครัวเขามีลูกมีเมีย คุณกล้ามองตาเดียวเห็นคนเหล่านั้นเขาเดือดร้อนเหรอครับ ภายใต้การพยายามอ้างว่า มีข้อสงสัยว่า แค่นี้แหละฮะ คุณใจดำมากไปไหม ถ้าพวกคุณรู้เรื่องคุณโหดร้ายเกินไปไหม นะครับที่จะปล่อยให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับนะอย่าเลยครับ คุณไม่มีความสุขหรอกครับในการอยู่เพราะรู้ว่า มีใครคือ ผู้มีส่วนร่วมในการทำให้น้องตาย การรู้อยู่อย่างนั้นน่ะ มันเป็นประโยชน์อะไร ต่อการช่วยน้องบ้าง แล้วยังอาจจะมีส่วนในการทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็เป็นบาปแล้วครับ การรู้นะครับมันทำให้ คนที่รู้เนี่ยอยู่ไม่มีความสุขแล้วครับปิดตัวเปิดตัว นะ ปิดตัว ปิดตัวเอง เพื่อเก็บงำเงื่อนงำอะไรต่างๆไว้นะครับ มันไม่ได้ช่วยให้ท่านอยู่ดีมีสุขหรอกครับ ยิ่งอยู่นานไป ปัญหามันยิ่งจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่าน นะครับ ใครยังไม่ทานข้าวนะครับ เห็นไก่นี่นึกถึงส้มตำ <laughs> นะครับผบ.ตร.รออยู่นะครับ อย่าหนีให้เหนื่อยเลยนะครับไปจับเข่าคุยกัน คนที่รู้ นะครับ แล้วตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดได้แล้วนะครับ อย่าหนีอีกเลยครับ เหนื่อยเนาะ หนีมาเป็นปีแล้วมันเหนื่อยฮะเห็นไหมฮะเหนื่อยใจฮะ กายไม่ได้เหนื่อยมากเพราะหลบๆซ่อนๆแต่ใจมันเหนื่อยเนาะ ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เกิดมาไม่นานก็ตายทุกคนเนี่ยนะ จะตายแบบมีความสุขตายแบบไม่มีอะไรคาใจ ตายแบบสร้างประโยชน์ให้สังคมเนี่ย ผมว่าตายยังมีความสุขไม่มีใครไม่ตายครับ พวกเรายังมีชีวิตอยู่นั่นแสดงว่าอยู่เพื่อทำความดีเถอะ อย่าอยู่ไปวันๆตื่นขึ้นมายังมีชีวิตอยู่ ยังจะทำความชั่วนะครับนะไม่คุ้มครับไม่คุ้มนะ สงสารน้องไหม หรือไม่สงสาร นะครับต้องช่วยกันฮะ ช่วยกันนะผบ.ตร.รออยู่ นะผบ.ตร.รออยู่นะครับ โอเคครับนะผมก็จะได้ทานข้าว ให้เสร็จนะครับก็คิดว่าบ่ายๆนะจะไลฟ์สดนะครับ นะ นั้นวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับนะ ข้าวกำลังอร่อยนะครับ นะ อีกทีนะครับ ไม่ต้องหนีแล้วครับ ไม่ต้องเหนื่อยใจครับไม่ต้องหนี อย่าหนีให้เหนื่อยเลยนะผบ.ตร.รออยู่นะครับนะโอเคนะครับ ทำเพื่อสังคมทำเพื่อน้องได้แล้วครับ อย่าหนีให้เหนื่อยเลยสวัสดีครับ